สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aksononlearn พบกันอีกแล้วนะครับกับครูพิยุทธยุทธคมพมรสุพรวิชิต กับเรื่องเส้นขนาน วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 นะครับ เนื้อหาที่เราจะคุยกันทั้งหมดในวันนี้นะครับเราจะใช้หนังสือของอักษรวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 ในการสอนนะครับ เราคุยกันมาแล้วนะครับทั้งหมดเลยเรื่องเส้นขนานเนี่ยเราเรียนกันมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยครูจะมาสรุปให้ฟังครับว่าในเรื่องของเส้นขนานเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องทบทวนและเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ เปิดไปที่หน้า 31 เลยนะครับ หน้านี้เป็นหน้าสรุปสาระสำคัญนะครับของเรื่องเส้นขนานของชั้นป .5 นะครับเล่มที่ 2 ของเราเนี่ยนะครับ เรื่องเส้นขนานที่เราเรียนกันมานะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับเรามาทบทวนกันครับว่าเราเรียนอะไรไปบ้าง นะครับและต้องดูเรื่องอะไรกันอีกบ้างนะครับ จำคาบแรกได้ไหมครับที่เราเจอกันนะครับเราคุยกันในเรื่องของเส้นตั้งฉากและสัญลักษณ์ของการตั้งฉากถูกไหม จำได้ไหมสัญลักษณ์ของการตั้งฉากเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เนาะเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ จำได้ไหม นะครับเส้นตรง2เส้นนะครับ ตรงนี้เขาสรุปว่าถ้าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง2เส้นเนี่ยมาบรรจบกันหรือตัดกันเป็นมุมฉากแล้วนะครับเห็นไหม เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับถ้ามันตัดกันเป็นมุมฉากแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็เกิดการตั้งฉากกันขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยสมมุติว่า ถ้าเส้นตรงกข ตั้งฉากกับเส้นตรงคงอเขาก็เขียนเป็นกข ตั้งฉากกับคงอถูกไหมครับ นะอันนี้คือเรื่องแรกนะครับที่เราได้ คุยกันไปถูกไหม นะครับ จากนั้นเราคุยอะไรกันต่อครับ จำได้ไหมคุยตั้งฉากเสร็จคุยอะไรกันต่อเราคุยกันในเรื่องของเส้นขนานและสัญลักษณ์ของ การขนานกัน นะครับ มาดูกันซิเป็นยังไงเห็นไหมถ้ามีเส้นตรง2เส้นขนานกัน นะครับเส้นตรง2เส้นขนานกัน นะครับ การที่เราจะบอกว่าเส้นตรง2เส้นขนานกันเนี่ย มีเงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับเขาบอกว่าเส้นตรง2เส้นเนี่ยนะครับ บนระนาบเดียวกันเนี่ยจะขนานกันเมื่อระยะห่างระหว่างเส้นตรงทั้งสองเนี่ยจะเท่ากันเสมอ นะครับคือตรงไหนระหว่างเส้นหนึ่งกับเส้นหนึ่งแล้วก็ตรงไหนของระหว่างเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะต้องเท่ากันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าระยะใดๆ ของเส้นตรงเนี่ยเท่ากันแล้วเนี่ยมันจะเป็นไงกันมันจะขนานกันซึ่งระยะตรงนี้เนี่ยครูก็เคยบอกแล้วละว่ามันคือระยะตรงที่ลากมาตั้งฉากกันเห็นไหมตรงนี้สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ทบทวนนะแล้วถ้ามันขนานกันแล้วเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ยังไงครับ สมมุติเส้นตรงกข ขนานกับเส้นตรงคงอแล้ว เขียนยังไงดีเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับดูสิกข นะครับขนานกับขนานอย่างนี้เนาะ คงอถูกไหมครับเส้นตรง กขขนานกับคงอ จำได้ไหมขนานกันนะครับ concept ของเส้นขนานนะครับวิธีการเขียนนะครับ ตรงนี้ผ่านนะ พอจะจำได้ไหมครับ พอเราเข้าใจ concept ของเส้นขนานแล้ว นะครับเขียนสัญลักษณ์เป็นแล้ว เราคุยกันต่อนะจำได้ไหม เราคุยกันในเรื่องของการสร้างเส้นขนานใช่ไหม เห็นไหมการสร้างเส้นขนาน นะครับตอนที่เราคุยกันเนี่ยเส้นขนานเนี่ยมันจะมีการสร้างทั้งหมด2วิธีวิธีแรกก็คือวิธีที่เขาให้ตารางมาให้เป็นสเกลมานะครับที่ครูบอกว่าเรายังเพิ่งสนใจเส้นนะเรายังไม่สนใจเส้นเราสนใจจุดนะครับถ้าจุดมันห่างเท่าแล้วนะครับมันก็จะทำให้เส้นนั้นนะขนานกันไปเองนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือวิธีการใช้ไม้ฉากนั่นเอง นะครับมาดูกันซิเป็นยังไง นะถ้าเราอยากจะนะสร้างเส้นขนานขั้นที่ขนานกับเส้นตรงบอใบไม้ปอปลาตามตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ นะเขาก็เอาไม้ฉากเนี่ยนะครับเขาเอาไม้ฉากเนี่ยวางไว้นะครับ วางไว้ตรงนี้เห็นไหมวางไว้ตรงนี้ นะครับ นะแล้วก็ดูว่าจุด ที่มันอยู่ห่างจากเส้นตรงบปเนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็วัดไว้นะครับเห็นไหมใช้เขาบอกว่าใช้ไม้ฉากวัดระยะห่างจากบปถึงจุดนอนหนูเห็นไหมครับ วัดไว้นะครับอาจจะจดไว้หรือจำไว้ก็ได้จากนั้นค่อยๆทำอะไรครับ ค่อยๆเลื่อนไม้ฉากไปถูกไหมครับ เลื่อนไปนะครับแล้วก็ เลื่อนไประยะใดระยะหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วก็กำหนดจุดอีกจุดหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมีระยะห่างเท่ากับสิ่งที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะครับ นะจากนั้นก็กำหนดจุดขึ้นมานะครับแล้วค่อยทำไงครับ ค่อยลากเส้นตรงครับ ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับ นะและเส้นตรง2เส้นนี้ ก็จะเป็นไงกันแล้วครับ ขนานกันแล้วโดยอัตโนมัตินะครับ นะแล้วก็เขียนเป็นสัญลักษณ์เส้นขนานก็คือบป นะครับ ขนานกับ นลนะครับ โอเคเคลียร์นะ พอนักเรียนสร้างเส้นขนานเป็นแล้ว นะครับมันเกิดอะไรขึ้นมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นอีก มีเส้นตัดขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งอีกเห็นไหม นะเห็นไหม ตรงนี้ขนานกันละนะครับที่เราเรียนกันไปเมื่อคาบที่แล้วอะนะครับพอขนานกัน ดันมีเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับมาตัดกันเกิดขึ้น นะครับทำให้มีมุมเกิดขึ้นทั้งหมด8มุม มีพื้นที่เกิดขึ้นทั้งหมด2พื้นที่แยกเป็น2ชนิดคือข้างในข้างนอก นะครับแล้วก็ข้างเดียวกันของเส้นตัดถูกไหม นะครับตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นหัวข้อที่เราเรียนอันสุดท้ายนะครับขึ้นมาชื่อหัวข้อว่ามุมแย้งมุมภายใน นะครับและมุมภายนอกที่อยู่บน ด้านเดียวกันของเส้นตัด นะครับ เห็นไหมตรงนี้เขาบอกว่ากำหนดให้นะครับกข ขนานกับคง นะครับและมีเส้นตรงจอจานฉอฉิงเนี่ยเกิดเป็นเส้นตัดขึ้นมาครับ นะพอเกิดเป็นเส้นตัดปุ๊บมีมุมเกิดขึ้นทั้งหมดกี่มุมนะ8มุมเลยเห็นไหมครับนะก็จะมีมุม1 2 1 2 3 4 5 6 7 8เกิดขึ้นทั้งหมด8มุมเลย นะครับและอะไรเป็นข้างในเป็นข้างนอก จำได้ไหม ข้างในก็คือบริเวณนี้นะครับข้างใน นะครับซึ่งเป็นสีฟ้าเนี่ยข้างใน นะครับข้างนอกเป็นตรงไหน นี่คือข้างนอกนะครับข้างนอก นะโอเค แยกแยะออกนะข้างในข้างนอกนะครับ พอเป็นข้างในข้างนอกเนี่ยเขาก็บอกว่า นะครับมุมที่มันอยู่ข้างในเนี่ยนะครับก็คือมุม3 4 5 6เป็นมุมข้างใน นักเรียนดูและคิดตามนะครับว่าอะไรเป็นข้างในนะครับเห็นไหม3 4 5 6เป็นข้างใน นะครับอะไรเป็นข้างนอกครับ1 2 7 8เห็นไหม1 2 7และ8เป็นมุมภายนอก นะครับและอย่าลืมมีอีกอันนึง คำว่ามุมอะไรครับ มุมแย้งไง นะครับมุมแย้งเป็นยังไงล่ะ นะครับมุมแย้งคือมุมที่มันเป็นไง ที่มันอยู่ตรงข้ามกันและเยื้องกันใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นมุมแย้งตรงนี้เป็นอะไรครับ3กับ6เห็นไหมครับ3กับ6แย้ง นะครับมีอะไรอีก มี4กับ5แย้งเห็นไหมครับ4กับ5แย้งนะครับเขาก็เลยบอกว่า3 6กับ4 5เป็นมุม แย้ง นะครับคราวนี้อ่ะ มุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่บนด้านเดียวกัน ของเส้นตัดคือตรงไหน คือ3กับ5เห็นไหม นะครับ เป็นมุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันเห็นไหมครับ มุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันก็คือ3กับ5นะครับมุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันก็คือ4กับและ4กับ6นะครับคราวนี้เขาพูดถึง มุมภายนอกที่อยู่บนด้านเดียวกัน มุมภายนอกที่อยู่บนด้านเดียวกันคืออะไร คือ1ใช่ไหมครับกับ7เห็นไหมมันอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็2กับอะไรครับ2กับ8นะครับ1กับ7 2กับ8เป็นมุมภายนอกที่อยู่บนด้านเดียวกัน นะครับและสุดท้าย นะครับ มุม มีมุมอะไรบ้างที่เป็นมุมภายนอกอะนะครับ มุมภายนอกที่อยู่ บนด้านเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยมีอะไรบ้างมุมภายนอกนะครับ และมุมภายในเนี่ยนะครับ1กับและ1กับ5นะครับเป็นมุมภายในกับมุมภายนอกนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี2กับ6ทันนะครับ มีอะไรอีกมี3ข้างใน7ข้างนอกเห็นไหมครับ แล้วก็มี4กับและ4กับ8 4ข้างใน8ข้างนอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า1 5 2 6 3 7 4กับ8เนี่ยเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัด นะครับ คราวนี้เราสรุปครับ นะครับเราสรุปว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งเนี่ยมันไปตัดขนานตัดกับเส้นขนานคู่หนึ่งแล้วเนี่ย นะครับจะทำให้เกิดมุมแย้ง ทำให้เกิดมุมภายในทำให้เกิดมุมภายนอกนะครับซึ่งมุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัดนั้นๆเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน นะครับและอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งไปตัดกับเส้นขนานคู่หนึ่งจะทำให้มุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยมีขนาดรวมกันได้ทั้งหมด180องศา นะครับอันนี้ก็คือความรู้ทั้งหมดที่เราได้เรียนในเรื่องของเส้นขนานกันไป นะครับ โอเค ตามนี้เนี่ยนักเรียนคงจะได้ concept นะครับแล้วก็คงจะได้เรียนรู้เรื่องเส้นขนานไปมากพอสมควรแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้านักเรียนยังไม่คล่อง นะครับหรือนักเรียนต้องการฝึกฝนนะครับให้นักเรียนไปดูในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5เนี่ยเล่มที่2เนี่ยที่ใช้ควบคู่กันกับเล่มหนังสือเรียนเนี่ยนะครับเพื่อฝึกฝนให้นักเรียนเก่งขึ้นนะครับ สำหรับคราวหน้าครับเราจะมีหัวข้อใหม่ที่น่าสนใจ นะครับเรามาดูกันนะครับว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรวันนี้สวัสดีนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education